ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม 67 ลาวพัฒนาออก 039 057 ครับเลขล่างก็ออก 90เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับ วันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม 2567 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 9 มาทั้ง 7 มาทั้งเก้าพี่น้อง แต่ว่าจับคู่หลุดนะครับ เพราะว่า 2 3 4 นี่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ 7 กับเก้าก็มาทั้ง 7 ทั้งเก้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ ครับ สายวิ่งสายรูดก็สิโศกมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับกับเซียนไชยวานนะครับ ครับไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ แล้วฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อ ใครอยากเข้ากลุ่ม หวยลาวกลุ่มหวยรัฐบาลไทยของพ่อแต้มนะครับ ก็ add ไลน์มาพี่น้อง add ไลน์มาหรือว่าโทรมาก็ได้ ครับหมายเลข 0928658688 นะครับ add ไลน์บ่เป็นก็โทรมาได้พี่น้องเด้อ ครับไผ add ไลน์เป็นก็ add ไลน์มาสนใจ ฟรีนะครับไม่มีเงื่อนไข นะครับ เข้าได้ออกได้นะครับตามสบาย นะครับเนาะเอานี่เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่น้อง ครับ พอแต้มไปเบิ้งพามาเบิ้งตามเลขลาวพัฒนาเซียนไชยวานพี่น้อง ครับชัดเจนมาเนาะพี่น้อง วันจันทร์ 27ครับ ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน ครับ7กับ8พี่น้อง ครับชุดวินพี่น้อง ชุดวินนะครับเนาะ ครับ678 012พี่น้อง เลขงวดนี้มาคล้ายๆกันหลายได้อพี่น้องเนาะหลายอาจารย์ นะครับ คันเขากับเขาน้ำกันเบิดละคันรุดก็รุดน้ำกันเบิด ตามพ่อแต้มสังเกตอยู่นี่พี่น้อง ครับก็เน้นที่7โอ้ เน้นที่7พี่น้อง สิมาอีกบ่เจ็ดพี่น้อง ครับก็สิมี 7 70 71 72นะครับ 80 81 82นะครับ แต่ว่าเน้นเพิ่นเน้นสองหางพี่น้อง โอ้ กันเบิ่นกันเป่าไว้นะพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคม 67 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน ครับบนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 เน้นที่ 7 นะครับเนาะ แต่ว่าหลัก 6 พี่น้องมาเก่าเด้อครับเด้อ60 61 62 นะครับ ครับส่วนประเด็นให้ก็คือ 7 ตัวเดียว 70 71 72 80 81 82 แต่ว่าเน้น 72 กับ 82 นะพี่น้องเด้อ ครับกันเบิ้ลกับ 77 88 66 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็จะลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โศกแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม